สวัสดีนักเรียนชั้นม.5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องของการทำ portfolio ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะลงมือทำ portfolio เนี่ยเราควรที่จะรู้ว่าเราทำ portfolio ไปเพื่ออะไร แล้วก็ ส่วนประกอบของ portfolio เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ระบบการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือว่า TCAS นะคะของประเทศไทยเนี่ย ในรอบที่1นะคะคือเป็นรอบ portfolio ดังนั้นใครที่ต้องการที่จะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานักเรียนก็ต้องเรียนรู้ไว้ว่าวิธีการทำ portfolio เพื่อที่จะส่งใน TCAS รอบที่1เนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนจะต้องรู้จักก่อนว่าองค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบของ portfolio เนี่ยมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือหน้าปกเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้คณะกรรมการเนี่ยเขาอ่าน portfolio ของเรา ส่วนที่2นะคะก็คือประวัติส่วนตัวแนะนำตัวเองว่าเราคือใครนะคะ ส่วนที่3ก็คือประวัติการศึกษา เราจบป.6 จบม.3 จบม.6 มาจากโรงเรียนอะไร แล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ หรือว่าอธิบายว่าแผนการเรียนที่เราศึกษามาเนี่ยอยู่แผนการเรียนไหนเพื่อให้กรรมการเขาเข้าใจในตัวเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ประวัติครอบครัวเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้สำคัญมากเท่ากับประวัติส่วนตัวแล้วก็ประวัติการศึกษาค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือจุดมุ่งหมายทางการศึกษา ให้เราบอกว่าเพราะอะไรนะคะเราถึงมีความต้องการมีความสนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะนี้เป็นลักษณะของการเขียนเรียงความนะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือรางวัลแล้วก็ผลงานที่เราเคยได้ทำมาในช่วงระยะเวลาที่เรากำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษานะคะ ส่วนมากเขาจะใช้ ผลงานหรือรางวัลที่เป็น3ปีย้อนหลังนะคะ ถ้าเกิน3ปีย้อนหลังเนี่ยจะมองว่าเก่าแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือกิจกรรมที่เราเคยเข้าร่วมมาทั้งหมดใช้3ปีย้อนหลังมาเหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนประกอบคร่าวๆของ portfolio นะคะ ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะเริ่มลงมือทำเนี่ยครูอยากให้นักเรียนคำนึงถึง2เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือให้เรารู้เป้าหมายของตัวเองก่อนว่าเราอยากจะเรียนในคณะอะไรสาขาอะไร แล้วก็มหาวิทยาลัยอะไร เพื่อที่จะได้ศึกษารายละเอียดได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ว่าคณะสาขาและมหาวิทยาลัยที่เราอยากเข้าเนี่ย มันใช้ข้อมูล มันใช้ผลงาน มันใช้รางวัล มันใช้เกียรติบัตรทางด้านไหนบ้าง หรือว่าเขากำหนดให้นักเรียนทำพอร์ตลักษณะไหน นักเรียนจะได้ทำได้อย่างถูกต้องค่ะ พบกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ